พอดีว่าผมคิดถึงปลากระสูบครับ เลยมาที่ประตูน้ำบางหอย ก่อนหน้านี้ผมมานะ น้ำมันสีดำเลยไม่รู้ว่ามันเสียตรงไหน ถ้าใครมาช่วงนี้น้ำจะแดงหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับการตกกระสูบ มันจะมีประตู 1 และประตู 2 นะครับ อันนี้ผมมาตีประตู 2 เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะเชี่ยว กระสูบมันจะดักตบลูกปลาแถวริมๆครับ
เฮ้ย มีเว้ยบางหอย
ความมันของตกปลาแต่ละอย่างมันก็ต่างกันนะ กระสูบเนี่ยมันจะแรงดีกว่าปลาช่อน ปลาช่อนเนี่ยมันจะอยู่ที่จังหวะ set hook กันเนอะมันจะสนุก แต่ถ้ากระสูบไซส์เท่าปลาช่อนนะกระสูบเนี่ยจะแรงดีกว่าเยอะ
แรงดีเว้ย
จังหวะนี้ผมก็ลืมนะครับ เอามันขึ้นบกโหดิ้นตายเลย แดดแม่งร้อน ปูนี่คงร้อนน่าดูอะบางหอยก็ยังมีตัวให้เล่นนะครับ ถือว่าโอเคอยู่